เดี๋ยววันนี้จะมาพูดในรายละเอียดของเจ้า Sony Reon Pocket 5 นะ เป็นอุปกรณ์ทำความเย็นและความร้อนแบบสวมใส่ นะ ทำความเข้าใจเบื้องต้นกันอีกครั้งหนึ่งกันก่อนนะครับ ก็คือ Reon Pocket 5 เนี่ย ไอเลข 5 เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ 5 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการพัฒนามาตั้งแต่ Gen 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นมั่นใจได้ในระดับสูงพอควร นะ 2ก็คือ Reon Pocket 5 เนี่ยมันไม่ใช่แอร์นะ มันไม่พ่นลมเย็นออกมา มันมีแต่ลมร้อนออกมานะ แต่ว่าลมร้อนเนี่ยมันจะไม่โดนตัวเรา เพราะว่ามันแนบหลังเราอย่างนี้นะ อันนี้คือหลังเรา ตรงนี้เป็นหลังเราไหม มันจะพ่นลมร้อนออกตรงนี้ปุ๊บ นั้นลมร้อนเนี่ยมันจะไม่โดนตัวเรา ไม่โดนหัวเรา ยกเว้นเราผมยาวก็อีกเรื่องนะ 3 เนี่ย Reon Pocket 5 เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้ในการป้องกันอาการ heat stroke ได้ นะ อันนี้มันเขียนอยู่ในคู่มือเลยนะ 4 เนี่ย Reon Pocket 5 ใช้หลักการการนำความร้อนนะลองไปหาดูหลักการนำความร้อนเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเอาอีตัวเนี้ยแปะข้างหลังเราปุ๊บถูกป่ะเพื่อช่วยในการลด อุณหภูมิร่างกายเราหรือเพิ่มอุณหภูมิร่างกายเราก็ได้เพราะว่าตัวมันเนี่ยทำได้ทั้งความร้อนและความเย็น นะ 5 Reon Pocket เนี่ยมันไม่กันน้ำนะเพราะฉะนั้นใส่เล่นกีฬาได้แต่ต้องเป็นกีฬาที่เบาๆ เช่นเดิน ตีกอล์ฟ หรือว่ามีอะไรกีฬาอะไรเบาๆอีกมั้งอะ ไปนั่งเล่นหมากรุกกีฬาไหมกีฬาในร่มได้นะแต่อย่าเอาไปใส่วิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยโอเคอะไรเวลาเราลงน้ำหนักเท้าเองมันอาจจะเด้งดึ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 งมันจะรำคาญ ไม่ค่อยเหมาะสม ต่อการใช้งานเท่าไหร่นะจริงๆมันออกแบบมาให้ใช้ใน ชีวิตประจำวันมากกว่าที่เอาไปใส่เล่นกีฬานะ นี่จากข้อ5ถ้าเกิดเราเอาไปใส่เล่นกีฬาแล้วโดนเหงื่อจะเป็นไรไหม คำตอบก็คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราก็คือพอใช้แล้วเนี่ยแม้อากาศจะร้อนนะแต่ว่า ด้านหลังเนี่ยมีเหงื่อออกน้อยลงชัดเจนนะอันนี้ดูตามนะแปะข้างแปะข้างหลังเราอย่างนี้ใช่ไหมแปะข้างหลังเราอย่างนี้ปุ๊บนะว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่โดนเหงื่อ คือส่วนเพลทเนี่ยมันจะโดนเหงื่อไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ เพราะมันโค้งนะมันจะไม่เท่าไหร่ นะแล้วก็พ่นลมร้อนดูดอากาศเข้าทางนี้พ่นลมร้อนออกทางนี้สิ่งที่ควรจะระวังก็คือ พอร์ต USB Type C ตรงนี้มากกว่าซึ่ง มันก็ดูจะมีโอกาสโดนเหงื่อน้อยนะ เพราะว่าพอแปะอย่างนี้ที่หลังเราใช่ไหม เหงื่อมันก็อยู่ที่ผิวหนังอะ่ะ มันก็ไม่ได้ไหล มันก็จะไหลลงใช่ป่ะ เพราะเรายืนมันก็จะไหลลง มันคงไม่ไหลทะลุเสื้อมาโดน ไม่ได้ไหลทะลุเสื้อ เพราะมันเราต้องไอเนี่ยต้องแนบผิวหนังเรานะ ไปอยู่นอกเสื้อไม่ได้นะ ยังไงเหงื่อมันคงไม่ ยังไงเคลื่อนที่ทะลุ ผิวหนังกระเด็นมาโดนพอร์ต USB-C ตรงนี้นะพอร์ต USB-C ตรงนี้มันก็ มีการ์ดกันระดับหนึ่งนะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ เหงื่อมันก็คงไม่ได้มีความรุนแรงอะไรในการกระเด็นมาก นักนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหงื่อไม่น่าเป็นปัญหา นะ แล้วใส่รำคาญไหมสำหรับเราก็คือไม่นะ ก็คือรู้ตัวตลอดว่ามีไอ้เนี่ยห้อยอยู่ติดอยู่ข้างหลัง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเป็นภาระ หรือว่าทำให้รู้สึกรำคาญคันอะไรมาก นะ จะมีก็ตรงเนี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวเราห้อยพระไง พอเราห้อยพระเป็นสายสแตนเลสมีนี่มากด สายบางทีก็ จิ๊ดๆนิดนึง แต่ก็ขยับขยับขยับเอาได้แก้ปัญหาได้ นะ แต่นี่สำหรับคนที่ใส่สร้อยนะ ทีนี้ที่เคยบอก ไอ้ท่อเนี้ยเขาจะให้มา2ขนาดก็คืออันนี้แบบยาวแล้วก็แบบสั้นสำหรับใครที่แบบ ส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันใส่แต่เสื้อยืดเนี่ยที่มันคอมันไม่มีปกก็ใส่แบบสั้นไปก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเป็นแบบยาวปุ๊บเนี่ย พอแปะข้างหลังเราใช่ไหม ถ้าเกิดเราเงยหัวขึ้นมองอะไรข้างบนเนี่ยบางทีหัวเราก็ไป แตะแตะไอ้นี่บ้างนะ ให้รู้ไว้ว่า มันก็มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรนะ ก็บอกให้รู้ไว้ แบตเตอรี่ใช้งานได้ไหม ก็อันนี้ตอบยากอยู่เพราะว่ามันแล้วแต่การใช้งานนะ ขึ้นอยู่ว่าเราเปิด ความเย็น ความร้อน ยังไง เพราะความร้อนเนี่ยรู้สึกจะกินแบตมากกว่าความเย็น แล้วในแต่ละความเย็นหรือความร้อนเนี่ยมันก็จะมีเลเวล นะแต่ละเลเวลก็กินพลังงานต่างกัน นะอย่างใช้แบบสเปคอะเขาเขียนว่าสเปคไว้ เปิดความเย็นเลเวล5อยู่ได้4ชั่วโมง นั่นแปลว่า3ชั่วโมง ถ้าไม่มีปัญหาอะไรได้แน่ๆ ก็ประมาณนั้น นะ นี่ถ้าแบตหมดก็เสียบ สายชาร์จ power bank เอา ซึ่งเขาให้สายชาร์จมาที่มันเป็น Type C หัวหักมาแล้ว แล้วก็ ลากมันลงมาหา power bank เอา power bank ใส่ กระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็จะทำให้เราใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเปิดโหมดลับก็คือมันถ้าเกิดเราเสียบ power bank ปุ๊บมันจะทำให้เรามีโหมดเลเวล5บวกขึ้นมา5บวก5 plus ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเย็นพีคสูงสุดนะแต่มันก็อาจจะรำคาญสายที่มันต้องลากโยงลงมาจากหลังย้อยลงมาหา power bank อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละท่านนะ นอกจากมันทำความเย็นแล้วมันก็อุ่นร้อนได้ด้วยนะ แล้วใครจะเอาไปใช้อุ่นร้อนก็อย่างสมมติเผื่อใครออฟฟิศหนาว ไอ้ตัวนี้ก็ใช้อุ่นร้อนได้หรือไปเที่ยวต่างประเทศที่มันติดลบเยอะๆเสื้อกันหนาวบางทีก็ช่วยได้แต่ถ้ามันมีอะไรอุ่นๆแปะหลังเราเนี่ยมันก็จะดียิ่งขึ้นนะอะไรประมาณนั้น ต่อมาในเรื่องของโหมดการใช้งานเนี่ย มันจะมี3โหมดหลักๆก็คือ cool อันนี้ smart แล้วก็ warm เปิดให้ดูก่อน อันนี้เครื่องเปิดอยู่นะแต่เดี๋ยวสักพักมันจะปิดเองเพราะนี้มันเป็นเปิดปิด auto นะครับปิดไปแล้วเพราะ มันไม่เจอหลังเรามั้งมันปิดไปแล้วแต่ประมาณนี้เมื่อกี้เห็นแล้วนะ cool เนี่ย manual แล้วกัน cool โหมดเย็นมันจะมีอยู่5เลเวลถ้าเกิดเสียบ power bank ปุ๊บอันนี้จะขึ้น5 plus ขึ้นมานะขึ้นไหมเดี๋ยวจะลองเสียบดูนะ ตื่นสิลูก ขึ้น5 plus มาแล้ว แต่5ก็จะไม่มีแล้วเป็น5 plus แทน เดี๋ยวออก ก็คือ manual ก็จะเลือกความเย็นได้ 1-5 นะหรือบางท่านอาจจะชอบ smart ก็ auto มันก็จะพยายาม คุมอุณหภูมิให้มันได้อยู่แถบๆสีเมื่อกี้ นะซึ่งมันก็จะต้องใช้เจ้าตัว Leon Tag ตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ตัวบอกอุณหภูมิภายนอกความชื้นภายนอกว่า เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวแอปมันจะจัดการ smart ให้ซึ่งส่วนตัวแล้วเราก็ เฉยๆปรับเอง สบายใจกว่า นะ warm ก็เหมือนกัน warm แต่ warm จะมีแค่4เลเวลนะจริงๆเลเวล1นี่ก็ค่อนข้างร้อนแล้วนะด้วยความที่อาจจะเราเป็นเมืองร้อนแล้วก็ส่วนตัวคนขี้ร้อนด้วยก็1นี่ก็ถือว่าสาหัสแล้วนะในความร้อน ส่วน smart เนี่ยก็คือ เหมือนกันใช้ร่วมกับไอ้นี่แน่ๆนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดภายนอกร้อนมันก็จะปรับเย็นภายนอกเย็นมันก็จะปรับร้อนให้ นะต่างจากอันนี้นะอันนี้ถึงแม้จะ smart แต่มันก็จะคุมให้ยังเย็นมียังเย็นอยู่ นะถึงแม้ข้างนอกจะเย็นแต่อันนี้ก็จะคงเย็นอยู่ ร้อนโหมด warm โหมด smart ในโหมด warm โอ้โห มันก็จะคุมให้อยู่ในความร้อนของมันอยู่ดีนะมันจะไม่สวิตช์ไปทางฝั่งเย็นให้นะ ทีนี้เนี่ยมาดู ความรู้สึกจากการสวมใส่เบื้องต้นก่อนแล้วกันใน cool mode นะอธิบายง่ายๆเลยมันก็เหมือนกับเราเอา กระป๋องน้ำเย็นๆมาแปะข้างหลังเราอะ หรือเหมือนจันดาราเอาน้ำแข็งมาถูหลังอะคุณก็ลองไปลองวันนี้อากาศร้อนๆอ่ะแล้วก็หาอะไรเย็นๆแปะข้างหลังดูแล้วคุณรู้สึกดีไหมล่ะถ้าดีก็เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิด เอาพวกน้ำแข็งหรือกระป๋อง เกือบแอลกอฮอล์กระป๋องน้ำอารมณ์กระป๋องน้ำอัดลม เย็นๆไปแปะหลังเนี่ย15 นาทีมันก็น่าจะ กลายเป็นกระป๋องน้ำอุ่นไปแล้วนะแต่อันนี้มัน อย่างโง่ๆเลยก็ได้สัก3ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเราเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่สบายขึ้นจริงๆนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าเป็นเคสเคสไปว่าเราไปใช้แล้ว เป็นยังไงมั่ง นะ ส่วน warm mode เนี่ยอันนี้เราก็คล้ายๆกันคล้ายๆกับ cool mode เปลี่ยนจากเย็นเป็นร้อนเวลาอากาศหนาวๆเนี่ยเรา ไปเที่ยวตามดอยอากาศหนาวๆเนี่ยเราได้จับ ถ้วยโจ๊กได้จับถ้วยกาแฟอุ่นๆเนี่ย แล้วเรารู้สึกยังไงล่ะที่นี่ก็เหมือนกันเพียงแต่มันไปอยู่ข้างหลังเรา แล้ว พอใจแค่ไหนก็ อาจจะลองเอาอะไร อากาศหนาวๆลองเอาอะไรอุ่นๆแปะข้างหลังดูแล้วเรารู้สึก happy ไหมถ้า happy ก็มีโอกาสสูงที่ไอ้ตัวนี้เราจะ happy ไปด้วย นะอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะ เพราะแต่ละคนมันก็ sensitive ต่ออุณหภูมิที่มันต่างกันก็ไม่ได้มีมาตรฐานอะไร มาวัดเท่ากับเอาตัวเราไปจับเป็นมาตรฐานเอง ทีนี้ความรู้สึกจากการใช้งาน Reon Pocket 5 ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ลองไปใส่เดินภายนอกอาคารมาเนี่ย นะใส่เสื้อยืดธรรมดาสะพายเป้แล้วก็อีตัว Sony Reon Pocket 5 เนี่ยใส่ข้างหลังไปปุ๊บ ความรู้สึกก็คือแม้อากาศจะร้อนเนี่ยเราก็สบายตัวมากขึ้นนะหลังไม่ร้อนมากเหงื่อออกน้อยลง ชัดเจน เฉพาะด้านหลังนะแต่ด้านหน้าก็ยังชุ่มเหมือนเดิม แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันก็โอเคขึ้นนะถึงแม้มันจะไม่ได้เย็นแบบอยู่ในห้องแอร์เย็นๆหรือมีลมพัดอะไรที่คอเหมือนกับ ของบางค่ายเขาแต่ว่า ส่วนตัวรู้สึกว่า รู้สึกสู้อากาศเมืองไทยมากขึ้นน่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็ ลองใส่ในห้องตัวเองนะแล้วก็ลองปิดแอร์ปิดพัดลม สักพักหนึ่งอุณหภูมิห้องก็ประมาณสัก 30 องศาเซลเซียสนิดๆนะก็ อยู่ได้ไม่นาน <laughs> มันทั้งร้อนแล้วก็รู้สึกอึดอัดเหงื่อชุ่มตัวด้วยนะก็เลยเอาเจ้าลองเอา Sony Reon Pocket 5 มาใส่ดู ก็รู้สึกดีขึ้นนะมันดีขึ้นทันทีที่ใส่แหละเพราะร้อนๆอยู่มีอะไรเย็นๆมาแปะหลังเนี่ยโอ้ก็วาบเสียวสันหลังเอ้ย รู้สึกมีความหวังขึ้นมาใช่ไหม พอใส่ไปได้นานระดับหนึ่งเนี่ยก็รู้สึก สบายตัวมากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าสามารถ ทนอยู่ในห้องนี้ได้มากขึ้นนะ แต่นี่คือเป็นการ test แบบ worst case ให้ดูนะมันไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนี้นะ คือถ้าเราสามารถเปิดอะไรช่วยได้อย่างอยู่ในห้อง ใส่ Reon Pocket 5 แทนที่จะเปิดแอร์เปิดพัดลมแทนประหยัดค่าแอร์ไป แล้วเสียตังค่าอีนี่แทนในระยะยาวก็อาจจะโอเค นะก็ คือมองให้เป็นตัวช่วยเราไม่จำเป็นต้อง test worst case ตลอดหรือใช้งานให้มันเป็น worst case ตลอดนะทีนี้ อันที่ happy สุดๆเวลาใช้งานเลยคือตอนใช้ในห้องน้ำตอนที่เราขี้อ่ะ แล้วเราห้องน้ำที่มันไม่มีแอร์คิดดูแล้วเราไปขี้ในห้องน้ำที่ไม่มีแอร์ในอากาศบ้านเราเนี่ยออกมาแน่นอนเหงื่อชุ่มทั้งหัวทั้งตัวทั้งขาเนี่ยเหงื่อทั้งตัวแน่นอนแต่พอใส่อีเจ้า Sony Reon Pocket 5 ตอนขี้เนี่ย มันคือเฮ้ยมันมีความสุขแปลกๆนะขี้ไปแล้วก็มีเนี่ยเย็นๆหลังโอ้ยอุ้ย ออกมาเนี่ยเหงื่อก็ยังชุ่มข้างหน้าอยู่มีออกหัวบ้างแต่ข้างหลังเนี่ยก็คือเหงื่อไม่ค่อยออก ก็ happy ดีนะ ลอง ถ้าเกิดมีเพื่อนขอยืมเพื่อนไปลองใช้ใส่ขี้ดูนะ คือใส่ตอนขี้นะไม่ใช่เอาขี้ไปใส่ในเครื่องไม่ได้นะความเป็นเพื่อนเราจะขาดหายกันทันที แล้วก็เมื่อกี้ลองความเย็นแล้วลองใส่อุ่นมั่งก็ไปลองไป ในคาเฟ่แล้วก็สั่งพวก เครื่องดื่มน้ำแข็งปั่นอะไรพวกนี้มาพอกินน้ำแข็งปั่นในห้องแอร์มันก็จะหนาวใช่ไหม ก็ใส่เนี่ย ช่วยให้ความอบอุ่นเฮ้ยรู้สึกมันช่วยได้เลยนะถึงแม้เราจะไม่ได้ใส่เสื้อหนาๆใส่แค่เสื้อยืดตัวเดียวก็อยู่ได้ ก็ลอง test ดูเอาถอดออกเป็นไงบ้างสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มลุกลี้ลุกลนแล้วไม่ไหวว่ะหนาวเอากลับมาใส่ใหม่ อยู่ได้แสดงว่ามันใช้ได้ว่ะ หรือตอนที่ใส่อยู่บนรถไฟฟ้า BTS เนี่ย บางจังหวะเนี่ยบางตู้ก็หนาวเสียเหลือเกินนะเคยเห็น เคยใช้ตัวเนี้ยวัดดู มีบางทีก็ไปถึง 20 องศานะคือหนาวมากเลย ไอ้ตัวเนี้ย Sony Reon Pocket 5 เนี่ยก็ช่วยชีวิตไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ สรุปว่าควรซื้อไหม อันนี้ตอบไม่ได้เลยอะนะมันต้องท่านต้องไปลอง test ที่ร้านเองแต่พอไป test ที่ร้านเนี่ยมันก็จะ test ได้แต่ ความร้อนเพราะว่าในร้านมัน เปิดแอร์มันหนาว คุณจะไป test ให้มันเย็นอะไรอีกคุณจะ test ได้ความอุ่นนะยกเว้นแบบวางตังไว้หน่อยสัก 2-3 พันแล้วก็ทิ้งบัตรประชาชนเอาไว้นะแล้วก็ผมขอออกไปลองหน้าร้านออกข้างนอกสัก15 นาทีได้ไหมครับอันนี้ไม่รู้นะว่าทำได้หรือเปล่าจะลองต่อรองกับพนักงานเขาดู ก็คือโดยสรุปเนี่ยมันไม่ได้ให้ความเย็นแบบเปิดแอร์นะแต่ว่ามันช่วยลดอุณหภูมิร่างกายเราลงทำให้เรารู้สึก สบายตัวมากขึ้นนะโดยความเห็นส่วนตัวแล้ว มีใส่ก็ดีกว่าไม่มีใส่นะแต่ด้วยราคา 5,990 บาทเนี่ยในราคาปกตินะ ก็อาจจะเรียกได้ว่ามีราคาที่ค่อนไปทางสูงหน่อย นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรหาลอง รีวิวนี้ก็เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวของเราเอง บนพื้นฐานร่างกายของเราเองซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ ก็คิดง่ายๆเราเปิดแอร์25องศาบางคนก็บอกโอเคบางคนก็บอกหนาวบางคน25ก็บอกร้อน เนี่ย แค่เนี้ยมันก็ ไม่มีอะไรเป็นตัววัดมาตรฐานนอกจากเอาตัวเองไปวัดเองว่าคุณโอเคไหมโอเคก็ซื้อ ไม่โอเค ก็ต้องซื้อ <laughs> คือซื้อมาลองไม่โอเคแล้วค่อยขายถ้าหาลอง คือมันก็พูดยากนะมันอยู่ในร้านเขาก็เปิดแอร์เราจะลองยังไงอะ ก็ต้องหายืม ไปใช้ดูหรือว่าก็นะลองคุยกับพนักงาน ที่ร้าน Sony Store ดูว่าเขา สามารถวางเงินมัดจำแล้วก็ทิ้งบัตรประชาชนไว้แล้วขอเอาออกไปลองข้างนอกสัก 10-15 นาทีเพื่อเป็นไงบ้างก็ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนเป็น วิธีแนะส่วนตัวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคไหม นะ ก็ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะก็ลองฟังเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากการใช้งานของเราเอง ของคนท่านอื่นก็อาจจะ extreme กว่านี้หรือว่าอาจจะเบา soft ลงกว่านี้ก็ แล้วแต่แต่นี่คือตัดสินบนพื้นฐานร่างกายของเราเอง ก็ นั่นแหละ จริงๆก็ ย้ำครั้งว่าต้องลอง นะ โอเคยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ